ผมชอบพักผ่อนหย่อนใจอยู่ในสระว่ายน้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่ามันอยู่ในทำเลที่แปลกใหม่ I love relaxing in a swimming pool, especially if it's in an exotic location. แล้วคุณล่ะ What about you? ผมไปเจอรายชื่อสระว่ายน้ำที่เจ๋งที่สุดในโลก เราไปดูบางที่กันดีกว่า I found a list of the coolest swimming pools in the world. Let's take a look at some of them. สระที่ Hanging Garden ยูบัตในบาหลีอินโดนีเซียเนี่ย รายล้อมไปด้วยป่าฝนเขตร้อน The pool at the Hanging Garden Ubud in Bali, Indonesia is surrounded by a tropical rainforest. ถ้าได้นั่งชิลๆในสระนี้เนี่ย ก็คงเยี่ยมไปเลยอ่ะ Chillaxing in that pool would be awesome. คุณสามารถเพลิดเพลินไปกับวิวอันน่าทึ่งของมหาสมุทรจากสระว่ายน้ำใน Delamore Lodge ในประเทศนิวซีแลนด์ได้เลย You can enjoy an incredible view of the ocean from the pool at the Delamore Lodge in New Zealand. คงไม่มีใครบ่นเกี่ยวกับวิวที่นั่นแน่ๆ Wow, you couldn't complain about the views there. สระที่วลาสรูในมอลดีฟส์เนี่ย ทอดยาวลงไปในมหาสมุทรอินเดียเลยทีเดียว Velassaru's pool in the Maldives stretches into the Indian Ocean. น้ำที่นั่นเนี่ย มันใสสุดๆจริงๆอ่ะ The water there is amazingly clear. เราลืมสระว่ายน้ำที่ W Retreat บนเกาะสมุยไม่ได้นะ สวยจริงๆ We can't forget about the pool at the W Retreat on Koh Samui. คุณสามารถผ่อนคลายบนโซฟาที่อยู่ตรงกลางสระว่ายน้ำได้เลย You can lounge on sofas right in the middle of the pool. มีสระที่น่าทึ่งอีกหลายที่ในโลกที่ผมอยากมีโอกาสไปว่ายน้ำในนั้น There are so many other amazing pools in the world that I'd love to get the chance to swim in. แต่ก่อนอื่นผมต้องเก็บตังค์อีกสักหน่อย But first things first, I've got to save some dough.
ยังไงก็ถ้าคุณอยากเข้าไปดูสระว่ายน้ำสุดอลังการอื่นๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูเว็บไซต์ cntraveler.com ได้เลยนะครับ Anyway, if you want to check out a bunch of other spectacular swimming pools, go to cntraveler.com.
แรกก็คือ be quiet อย่างที่สองก็คือ stop your mouth อย่างที่สามก็คือ shut up สามอย่างนี้ <laughs> โทนอะไรมันแตกต่างยังไงแล้วใช้งานยังไงดีคะ
ทำไมซูจิงอยากจะเอามาใช้กับอดัมล่ะ
ก็คิดอยู่ในใจแต่ก็ไม่อยากจะพูดออกไปนะคะ อย่างที่สามก็ฟังดูดีอยู่
จริงๆ ถ้าเป็นคำว่า shut up นะครับ ไม่เพราะนะครับ ใช้กับเพื่อนสนิทได้นะครับ ถ้าเราพูดเล่นๆนะฮะ แต่ว่าถ้าเราใช้กับผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เป็นรุ่นพี่นะครับ ฟังดูไม่เพราะนะครับ แล้วก็มันชวนตีมากกว่านะฮะ ดังนั้น
ค่ะ
เราก็พูด shut up เฉพาะในกรณีที่อยู่กับเพื่อนนะครับ ก็จะดี